สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่าอสูรทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเครื่องประดับผมรูปผีเสื้อ ที่เหล่าสาวๆในคฤหาสน์ผีเสื้อเขามีติดผมกัน ว่าที่มาของมันเนี่ยคืออะไร ใครเป็นคนให้ แล้วมีความหมายอะไร ทำไมต้องติดด้วยล่ะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าน่าจะมีหลายๆคน พอจะเดากันได้อยู่แล้ว แต่ในคลิปนี้เราจะไม่ต้องเดากันอีกต่อไป เพราะผมจะเอาข้อมูลที่มีเปิดเผยจริงๆ ในนิยายเล่มที่ 3 สายลมนำทางมาแบ่งปันกัน ซึ่งในเล่มนี้ก็จะมีอยู่ตอนหนึ่งที่ได้พูดถึงเครื่องประดับผมรูปผีเสื้อนี้ แน่นอนว่าถ้าพูดถึงสาวๆในคฤหาสน์ผีเสื้อ สิ่งที่เราจะเห็นเขามีเหมือนกันก็คือ เครื่องประดับผมรูปผีเสื้อ หรือว่าที่มัดผมรูปผีเสื้อ เป็นเครื่องประดับที่สาวๆในคฤหาสน์ผีเสื้อ ติดไว้แทบจะตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นชิโนบุ คานาโอะ อาโออิ คิโยะ นาโฮะ ซุมิ หรือแม้แต่คานาเอะเอง ในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ติดเช่นกัน ซึ่งที่มัดผมนี้เป็นที่มัดผมที่ดูสวยงาม แล้วรู้ไหมว่าถ้าหากรูปผีเสื้อนี้เนี่ยกระทบกับแสง ก็จะเกิดเป็นประกายวิบวับที่จะเพิ่มความสวยงามมากกว่าเดิม ถ้าดูแค่ภายนอกก็อาจจะคิดว่ามันเป็นเพียงเครื่องประดับเท่านั้น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เพราะนอกจากจะดูสวยงามแล้ว มันยังมีคุณค่าทางจิตใจ เป็นสิ่งที่คานาเอะมอบให้กับทุกคน มันจึงเป็นสิ่งที่มีความหมายมากๆ ไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อบ่งบอกว่า ฉันน่ะเป็นเด็กของคฤหาสน์ผีเสื้อนะ แต่ในนิยายได้เปิดเผยว่า มันเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของครอบครัว ถึงแม้ทุกคนจะไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน แต่ทุกคนคอยดูแลซึ่งกันและกัน ผูกพันกันเสมือนเป็นครอบครัวสายเลือดเดียวกันจริงๆ และที่ประดับผมนั้นยังเปรียบเสมือนของต่างหน้าชิ้นสำคัญ ที่เชื่อมโยงเหล่าเด็กผู้หญิงในคฤหาสน์ผีเสื้อ กับผู้ล่วงลับเข้าไว้ด้วยกันจนถึงวันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วที่ติดผมนี้ ไม่ได้เพิ่งมีมาในสมัยที่คานาเอะเป็นเสาหลัก แต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่คานาเอะและชิโนบุ ติดมาตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าร่วมหน่วยพิฆาตอสูรด้วยซ้ำ ทั้งสองคนติดกันตั้งแต่เด็ก สมัยยังไม่สูญเสียครอบครัวไป ที่ติดผมธรรมดาธรรมดาที่สองพี่น้องติดกันนั้น ท้ายที่สุดกลับเป็นเครื่องแทนใจที่ยึดเหนี่ยวทุกคนไว้ด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่นคิโยะ ในสมัยที่คิโยะมาคฤหาสน์ผีเสื้อแรกๆ พ่อแม่ของคิโยะถูกอสูรฆ่าตาย ทำให้เวลาเห็นอะไรก็จะนึกถึงพ่อแม่และร้องไห้อยู่บ่อยๆ แต่ก็ได้คานาเอะมาช่วยปลอบประโลมด้วยความอบอุ่นอ่อนโยน และคานาเอะได้ยื่นมือออกมารวบผมของคิโยะพร้อมกับติดเครื่องประดับผมรูปผีเสื้อให้ ทำให้คิโยะเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ตกอยู่ในความเศร้า สามารถกลับมายิ้มแย้มได้อีกครั้ง หรือแม้แต่นาโฮะและซึมิ ที่ต่างก็สูญเสียครอบครัวไปด้วยน้ำมือของอสูรเช่นกัน แต่หลังจากนั้นก็ได้มาอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ผีเสื้อ ส่วนอาโออิ เธอนั้นสูญเสียครอบครัว และได้เข้าร่วมการทดสอบครั้งสุดท้าย อาโออิสามารถผ่านการคัดเลือกได้แบบฟลุกๆ เพราะโชคช่วย แต่หลังจากนั้นก็หวาดกลัวเกินกว่าจะร่วมต่อสู้ได้ จึงมาอาศัยคอยช่วยงานของชิโนบุอยู่ในคฤหาสน์ผีเสื้อแห่งนี้ ส่วนคานาโอะโดนพ่อแม่ขายตั้งแต่ยังเด็ก ใช้ชีวิตอย่างทรมาน แต่ก็ได้คานาเอะและชิโนบุมอบชีวิตใหม่ให้ ซึ่งช็อตนี้เจ๊ชิโนบุสายเปย์จัดให้เน้นๆเต็มสะพาน
早く拾った方がいいですよ。
และหลังจากนั้นได้จับคานาโอะอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า และผูกผมให้ ซึ่งรู้กันไหมว่าที่ติดผมของคานาโอะในตอนแรกนั้น เป็นคนละอันกับตอนที่ใส่อยู่ในปัจจุบัน เห็นไหมครับ คนละสีกันเลยใช่ไหม เพราะว่าหลังจากการจากไปของคานาเอะเนี่ย ที่ติดผมนี้ก็ถูกส่งต่อมาที่คานาโอะ เห็นไหมครับ เหมือนกันเป๊ะๆเลยกับของคานาเอะใช่ไหม ของที่คานาโอะใส่อยู่ในปัจจุบัน และคานาโอะก็ใช้ที่ติดผมนี้มาจนถึงปัจจุบัน เพราะว่าคานาโอะเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งเลยนะที่รักคานาเอะมากๆ เขาเนี่ยเห็นคานาเอะเปรียบเสมือนพี่สาวแท้ๆของตัวเองเลย หลังจากนี้จะมีสปอยอย่างหนัก ใครที่ยังไม่รู้เนื้อหาในภาคปราสาทไร้ขอบเขต เดี๋ยวผมจะแปะเวลาให้กดข้ามไปตรงนั้นได้เลย หวังว่าเพื่อนๆจะกดข้ามกันไปแล้วนะ โอเค เริ่ม ก็คือในศึกปราสาทไร้ขอบเขตนั้นนะครับ หลังจากที่ชิโนบุได้จากไปด้วยน้ำมือของโดมะ คานาโอะจึงนำที่ติดผมของชิโนบุมาใช้แทนที่ติดผมของคานาเอะที่เสียหายระหว่างการต่อสู้ เห็นไหมครับ ที่ติดผมของชิโนบุกับที่ติดผมของคานาโอะในตอนท้ายเนี่ย เป็นแบบเดียวกันสีเดียวกันเลยนะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าทุกๆคนล้วนมีเรื่องเศร้ากันทั้งนั้น ส่วนมากเนี่ยล้วนเสียครอบครัวไป และอยู่ลำพังเพียงคนเดียวทั้งสิ้น แต่ท้ายที่สุดพวกเธอก็ได้รับการเลี้ยงดูจากคฤหาสน์ผีเสื้อ และต่างได้รับเครื่องประดับผมรูปผีเสื้อ คนที่เชื่อมโยงคนที่ไม่ได้เกี่ยวพันกันทางสายเลือด ให้กลายเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็คือคานาเอะและชิโนบุ พวกเธอรวมกันเป็นครอบครัวเดียวกัน ที่สนิทสนมกันมากๆประหนึ่งเป็นพี่น้องแท้ๆ มันจึงเป็นของสำคัญสำหรับทุกคน แม้อาจจะไม่ได้แพงหรือหายากอะไร แต่การติดเครื่องประดับผมนี้เอาไว้ทำให้พวกเธอรู้สึกว่า ไม่ได้อยู่ลำพังเพียงคนเดียวบนโลกใบนี้ ก็จบไปแล้วนะครับกับเครื่องประดับผมรูปผีเสื้อของสาวๆในคฤหาสน์ผีเสื้อ หวังว่าเพื่อนๆจะได้สาระไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งย้ำอีกรอบนึงนะครับว่าเนื้อหาที่ผมนำมาเนี่ยเป็นเนื้อหาที่อยู่ในนิยายเล่มที่3จริงๆ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้กันแบบเต็มๆเนี่ยสามารถไปตามอ่านได้นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง แล้วเจอกัน